วันนี้ครับผมจะมาพิสูจน์ความเชื่อครับของการข้อห้ามในการที่ห้ามปลูกโหระพา คู่กับกะเพราครับจะทำให้โหระพามีกลิ่นของกะเพราเข้าแทรกครับซึ่งวันนี้ที่บ้านผมครับได้ทำการทดลองครับอันนี้ เป็นในส่วนของกะเพรานะครับกะเพราขาวครับแล้วนี่เป็นแมงลักครับ เดี๋ยวผมจะลองดมดูครับ ก็เป็นแมงลักเหมือนเดิมครับ กะเพราครับ ก็กลิ่นกะเพราเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปดูจุดไฮไลท์ดีกว่าครับจุดนี้ครับ ซึ่งผมจะมีปลูกนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียก ยี่หร่านะครับอันนี้ยี่หร่าครับ อันนี้ กะเพราแดง กะเพราขาว โหระพา แมงลัก แล้วก็โหระพา โหระพา โหระพา แมงลักครับเดี๋ยวผมจะดมทีละอย่างครับว่ากลิ่นมันจะเปลี่ยนไหมครับ ผมจะเริ่มดมที่โหระพาก่อนครับ ซึ่งโหระพาต้นนี้ครับเดี๋ยวผมจะดมครับ ก็คงยังเป็นกลิ่นของโหระพาครับ ผมดมที่แมงลักเลยครับที่อยู่คู่กันเลยครับ ก็ยังได้กลิ่นของแมงลักอยู่เดิมครับ กะเพราครับกะเพราแดง ก็เป็นกลิ่นของกะเพราเหมือนเดิมครับ อันนี้กะเพราขาว ลองก็ต้องลองให้หมดครับ ก็กลิ่นกะเพราเหมือนเดิมครับ ลองดูต้นใหญ่ดีนะครับ ก็กลิ่นโหระพาเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ผมได้ทำการทดลองปลูกทั้งโหระพาแมงลักกะเพราแดงกะเพราขาวแล้วก็ยี่หร่าครับสรุปว่า กลิ่นของแต่ละต้นก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็เดี๋ยวไงคลิปหน้า ผมจะทดลองเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตรอะไรติดตามได้ที่ YouTube ช่องสตูดิโอเพียงครับ